เรื่องนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะคะเพราะว่าเขาก็รู้ได้ด้วยตัวเองละค่ะแล้วก็พากันขนลุกทั้งคู่สามีภรรยาเลยทางด้านของภรรยาวินัยไกรบุตรค่ะออกมาพูดถึงเรื่องราวโลกเวรโลกกรรมนะคะแล้วก็แน่นอนว่าก่อนหน้านี้ทางด้านของหนุ่มคงกระพันค่ะออกมาเปิดเผยเป็นคลิปเจ้ากรรมข้ามศาสนาขณะที่ไปบ้านของเมฆวินัยไกรบุตรค่ะก็เพื่ออัปเดตเรื่องราวเจ้ากรรมนายเวรคนที่ห้าตามที่ทางด้านของอาจารย์ไพศาลแสนชัยได้มีการเปิดบุพกรรมถึงเจ้ากรรมนายเวรนะคะของคุณเมฆวินัยไกรบุตรในอดีตชาติที่แบบแล้ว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 มานะคะซึ่งชาตินี้เนี่ยเป็นครูอยู่ปัตตานีค่ะชื่อว่าฮับซอบราเฮงนะคะตอนแรกอ่ะคือเหมือนว่าติดต่อไปติดต่อไปตามโรงเรียนตามชื่อที่อาจารย์บอกมาเจออยู่ทั้งหมดสองโรงเรียนแต่ว่าไม่พบคนชื่อนี้บังเอิญมีคนที่รู้จักภรรยาของเมฆมีครอบครัวอยู่ปัตตานีก็เลยออกไปช่วยกันตามหาค่ะคุณเอ๋ภรรยาของเมฆวินัยเนี่ยเขาก็เล่านะคะว่าพ่อของพี่ที่รู้จักเนี่ยเขาขับรถไปตามหาใช้เวลาหนึ่งวันกว่าๆโทรกลับมาบอกว่าเนี่ยเจอแล้วชื่อฮับซอบราเฮงเอ๋กรี๊ดลั่นบ้านเลยทางด้านของเมฆวินัยยอมรับว่าจริงๆแล้วเนี่ยครั้งแรกที่ได้ยินชื่อนี้ผมบอกกับตัวเองเลยว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงคือมันแปลกๆมันจะคนแบบว่าบางทีเขาไม่รู้ใช่ไหมคะมันจะเป็นไปได้หรอมันจะเป็นไปได้ยังไงนอกจากท่านรู้จักกันมาก่อนโทรไปบอกหรือเปล่านิมิตเห็นยังไงอยู่ตำบลนั้นปัตตานีบอกที่อยู่ด้วยขนลุกเลยเขาก็บอกแบบนี้ซึ่งทางด้านของภรรยาอย่างคุณเอกก็ยิ่งตกใจจดมาชื่อนี้เลยชื่อแบบชื่อเป๊ะเลยคนเดียวกันเลยแล้วเจอชื่อที่อยู่ตรงกันหมดทุกอย่างอ่ะคนปกติคือมันจะรู้ได้ยังไงแต่เขาเสียชีวิตไปแล้วถูกนำชื่อออกจากทะเบียนราษฎร์แล้วเรียบร้อยเสียชีวิตมาสิบห้าปีตั้งแต่ปีห้าหนึ่งเป็นไปได้ยังไงสมัยก่อนเขาอาจจะเป็นครูสอนเด็กขณะที่คุณหนุ่มคงกระพันเองเนี่ยเขาก็ออกมาเปิดเผยข้อมูลเป็นภาพ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นผู้หญิงค่ะพร้อมกับบอกนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้ารายการออกอากาศไปนะอาจจะมีญาติพี่น้องหรืออะไรแจ้งข่าวมาท่านเป็นใครทำอะไรหรือเปล่าคุณเอกก็มีการบอกเพิ่มเติมนะคะว่าส่งภาพนี้ให้กับอาจารย์ไพศาลถึงได้มั่นใจว่าเออใช่จริงๆอาจารย์ดูปุ๊บบอกเนี่ยไปทำมาสองอย่างแต่งานงอกเพราะอะไรรู้ไหมคะเขาเสียชีวิตไปแล้วอ้าวแล้วจะไปขอขมายังไงล่ะอาจารย์ก็เลยให้ทำพิธีทางศาสนาอิสลามอย่างถูกต้องก็เลยมีการติดต่อไปกับโต๊ะอิหม่ามในพื้นที่นี้นะคะแล้วก็ทำพิธีแบบไทยกับพระเกจิสมถะส่วนทางโต๊ะอิหม่ามเนี่ยก็ทราบเรื่องทราบเรื่องปุ๊บก็เมตตาช่วยเหลือแต่มันมีเรื่องแปลกค่ะเขาบอกว่าวันไหนที่จะพาเมฆวินัยไกรบุตรไปทำบุญเนี่ยจะเป็นวันที่เขารู้สึกว่าเจ็บเนื้อเจ็บตัวเลือดจะออกทรมานมากๆเลยอย่างวันที่อัดรายการเนี่ยก็เหมือนกันเลือดออกเต็มไปหมดเลยแต่ไม่ทรมานนะคะไม่เกาไม่อะไรไม่รู้สึกคันอะไรแต่คือเลือดมันออกพอกลับจากวัดปุ๊บอ่ะแห้งทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยไม่มีเลือดสักหยดเลยหลังจากกลับไปหาอาจารย์มาแล้วก็ดีขึ้นทุกวันในทางศาสนาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราเชื่ออย่างเงี้ยนะคะเธอก็บอกว่าไปทำทั้งหมดเลยเราก็ไม่ได้ละทิ้งการรักษาทางโรงพยาบาลนะก็ทำควบคู่ไปด้วยก็มีการกินยาที่โรงพยาบาลจุฬาจ่ายให้เหมือนเดิม สิ่งที่ทำประกอบก็คือทำเพื่อประกอบในเรื่องของจิตใจ แล้วก็ยังไปหาคุณหมอตามนัดดูแลในเรื่องของยา แต่ที่พึ่งทางใจเนี่ยก็คือเขาทำแล้วเขาสบายใจนะคะ ไม่ได้มีการไปเบียดเบียนใคร เขาก็ยินดีที่จะทำ คุณเมฆวินัยยอมรับว่า อยากจะรู้เหมือนกันอีกสองคนเนี่ยว่าเป็นใครมีจริงไหม ถ้าหาเจอแล้วมีจริงๆ อลังการงานสร้างอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามต้องขอขอบคุณอาจารย์ไพศาลที่เมตตา ขอบคุณทุกๆคนด้วยแน่นอนค่ะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะอธิบายได้ยากนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ทางทีมข่าวไทยนิวส์เองต้องขอส่งกำลังใจให้กับคุณเมฆวินัยไกรบุตร แล้วก็อยากจะให้คุณเมฆเนี่ยหายจากอาการป่วยโดยเร็วค่ะ